สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านครับ เป็นยังไงบ้างครับงวดที่ผ่านมา ถูกทั้งบนทั้งล่าง ถูกกันแบบสะใจ เลิกจนทั้งอำเภอ เลยใช่ไหมครับ เอาแล้วครับแล้วก็เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมี ลูกค้าจะมาอยู่ <laughs> อาจารย์ก็มาอัดวิดีโออยู่ครับ อ่า เออเลิกจนทั้งอำเภอเลยครับ ก็นี่มามาแจ้งข่าวสำหรับ วี ไอ พี เก้าพัน บางคนอาจจะลังเลคิดว่า จะโดนโดนโดนหลอกหรือโดนอะไร อาจารย์แอ๊ดคารามายเนี่ย เห็นไหมครับตัวจริงเสียงจริงแล้วก็ทำจริงอยู่บน เว็บไซต์มาสามสิบ ปี แล้วก็ทาง ไลน์ เออทาง Facebook ก็มีบ้างทาง YouTube ก็มี อยู่เรื่อยๆครับ ไม่ต้องกลัวครับอาจารย์แอดเป็นคนพูดจริงทำจริงเข้าจริงหลุดจริง แต่ตอนนี้หวยกำลังเข้าดีครับเพราะฉะนั้นลงทุนเลยครับ วี ไอ พี หนึ่งปีนะครับ เก้าพัน บาทเอง อาจารย์นี่คิดจนสมองมึนเบลอและนอนก็ตีสองครึ่งกว่าทุกคืนนะครับพอจะได้หลับได้นอนเพื่อที่จะคัดเลขให้กับท่านนะครับ วี ไอ พี เก้าพัน นะครับ ช่วงนี้ลงทุนเลยครับดีกว่าเอาไปเล่นหุ้นตลาดหุ้นก็ ก็เรียกว่าชิบหาย <laughs> ตลาดหุ้นนะ อาจารย์ก็เล่นหุ้นเหมือนกันครับตอนนี้ติดดอยอยู่ติดดอยอยู่สูง ผ่านธนาคารก็ไม่ได้เงินครับเล่นหวยนี่ เจอข้อมูลดีๆได้เงินล้านนะครับ บางทีแล้วก็ได้กันหลายคนเลย วี ไอ พี อาจารย์ก็ไม่รับประกันว่าจะถูกทุกงวดหรอกครับแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูงวดที่ผ่านๆมาว่าข้อมูลมันเด็ดแค่ไหนแล้วก็บีบ แค่ไหนนะครับ ไม่ต้องลังเลครับอาจารย์รับอยู่ เดี๋ยวถ้าถึงจุดก็จะหยุดรับนะครับเพราะว่าจะต้องรับผิดชอบ นะครับ ข้อมูล หวยนี่ก็เราว่ากันตามเป็นจริงนะครับเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดแต่ส่วนมากจะเข้าครับเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูย้อนหลังนะครับ แค่สองงวดนี้ก็คืนทุนสบายๆแล้วครับเนี่ยงวด ที่ออกหนึ่งห้าหนึ่งออกหนึ่งห้าอาจารย์ก็ให้ห้าหนึ่งหนึ่งห้าแค่นี้เองงวดที่ผ่านมาก็ให้สามสองชุดเดียว อืมเอาอะไรมากมายครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ สำหรับท่านที่ลังเลหรือเอ่ออคติคอยมาคอมเมนต์ว่าอาจารย์นะก็หยุดหยุดนะครับแล้วก็เอาข้อมูลดีๆดีกว่าครับอย่าเป็นศัตรูกันเลย นะครับ อ่าครับนี่นี่นี่คือ วี ไอ พี งวด วันที่ เท่าไหร่นะฮะ งวดวันที่ นี่เนี่ยมันจะอยู่ในกลุ่มเนี่ยครับ วันที่หนึ่งกันยานะครับวันที่หนึ่งกันยา หนึ่งกันยา หนึ่งกันยาออก เจ็ดแปดเจ็ดล่างออกสองศูนย์อันนี้อาจารย์ให้แต้มร้อยสิบหน่วยเน้นสองแต้มไหม เจ็ดแปดเจ็ดก็เจ็ดแปดห้าห้าเจ็ดเป็นสองสองแต้มถูกต้องครับออกเจ็ดแปดเจ็ด แต้มสิบหน่วยบนสิบหน่วยบนออกแปดเจ็ดก็ห้าแต้มนะครับถูกต้องเนี่ยเอาข้อมูลเด็ดๆไปใช้ครับ นี่แต้มสิบหน่วยบนก็ห้าแต้มฟันตัวเดียวเลยนะครับ ฟันตัวเดียวห้าแต้ม แล้วก็ หลักร้อยนี่นี่หลักร้อยให้เจ็ดตัวเดียวครับหลักร้อยออกเจ็ดแปดเจ็ดนะวันนี้ เจ็ดแปดเจ็ดนะครับเน้นหลักร้อยเนี่ย เจ็ดแปดเจ็ดก็ให้เจ็ดสองตัวแล้วครับ เลขเด่นนะครับเจ็ดแปดเจ็ด อ่าแล้วก็มาดูงวดต่อไปครับ วันที่สิบหกกันยาครับเดี๋ยวข้ามมางวด งวดหนึ่งตุลาครับหนึ่งตุลา ออกหนึ่งเก้าเจ็ดห้าเก้า นี่ นี่หลักสิบบนอาจารย์ให้หนึ่งกับเก้านะครับสิบบนนี่เนี่ยเด่นสุดเก้า ไปดูนะครับงวด หนึ่งตุลา ออกหนึ่งเก้าเจ็ด ล่างออกห้าเก้าครับ นี่นี่นี่สิบบนเน้นเก้าตัวเดียวนี่ครับลากไปเลยสิบชุด ไม่ต้องรอฟังใครทั้งนั้น ลากไปเลยสิบชุดเห็นไหมครับ สิบบน เนี่ย เก้ากับหนึ่งแล้วก็ให้ บนตัวเดียวเด่นร้อยสิบหน่วยนะครับเน้นให้ด้วยเห็นไหมครับเนี่ย เน้นเน้นเน้นให้ด้วย นะครับ ออกหนึ่งเก้าเจ็ด เนี่ยครับแต้มสิบหน่วยบนเก้าเจ็ดเป็นหกนี่หกแต้ม นะครับ เอาเน้นๆนะครับเดี๋ยวให้ดูให้ดูครับแล้วมางวดสิบหกตุลาเนี่ยครับสิบหกตุลา ออก ออกห้าหกสี่ล่างออกหนึ่งห้า นะครับห้าหกสี่อาจารย์ก็ให้เด่นบนสี่ ตัวเดียวสู้ต่อไปครับวันใหม่ต้องได้ นะครับเนี่ย แล้วก็ล่างออกหนึ่งห้าครับอาจารย์ก็อันนี้เป็นแต้มกับแต้มล่างอาจารย์ดึงมาหกแต้มเก้าแต้ม ถ้าหกแต้มก็เป็นหนึ่งห้าหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ยออกหนึ่งห้า เนี่ยครับแค่นี้ก็คุ้มรวยกัน ขี้แตกขี้แตนแล้วครับนี่ไง สิบล่างนี่ถ้าห้ามาห้าหนึ่งก็กลับด้วยครับหนึ่งห้า นี่บนบนนี่งวดสิบหก ตุลา อาจารย์เน้นหกนะตอนแรกแต่ก็ตอนหลังนี่ มายกเลิกไปแล้วก็แต่ว่าถ้าใครยังเล่นอยู่ก็สามชุดครับออกห้าหกสี่ นี่ห้าหกสี่ เนี่ยก็ทางสว่างสองวันนั้นอาจารย์ดึงมาให้ห้าหนึ่งหนึ่งห้าแค่นี้เองครับ เล่นตัวละหมื่นก็ได้แล้วครับ เกือบล้านเลยนะเนี่ย อืมพูดจริงๆครับ เนี่ยของจริงเห็นหน้าเห็นตาครับแต่ว่า เดี๋ยวอาจารย์ก็ค่อยๆปกปิดใบหน้าเลยครับเพราะว่าอันตรายครับเจ้ามือ ทำให้เจ้ามือก็เสียเงินนี่มันเป็นเรื่องที่ นะ เราก็เห็นอยู่ครับขอกราบขอไปเจ้ามือด้วยครับ บังเอิญเข้านะไม่ใช่แม่นทุกงวดหรอกครับ นะครับ ดูแค่นี้ก็คุ้มแล้วครับสมาชิกสมัครมาเลย ปี หนึ่งปีจะนะครับเนี่ย เก้าพันนะครับโอ้โหคนทำนี่ก็ ทำด้วยความ เหนื่อยนะ เหนื่อยหนักเลยนะ นี่ก็มางวดหนึ่ง หนึ่งพฤศจิกาครับหนึ่งพฤศจิกาวันนี้ออกสามเจ็ดห้ากับเจ็ดเก้าไอ้ตรงนี้น่าน่าติดตามครับตรงเนี้ย ชื่อว่าเอาจริงๆมาครบสิบหน่วยบนนะวันนี้ก็เห็นไหมครับ เจ็ดห้าออกสามเจ็ดห้ากลุ่มเนี้ยเหมาให้หมดนะครับเล่นเหมาให้หมดแต่อาจารย์วงผิดเห็นไหมครับเนี่ยยอมรับว่า คัดผิด แต่ว่าเล่นไปเลยครับ เนี่ยถูก เนี่ยแล้วก็ครบล่างก็ออก เจ็ดเก้า อาจารย์ดึงเก้าฮะอันนี้เลขเกียร์สิบหน่วยบนออกสามเจ็ดห้าเห็นไหมดึงห้าให้ตัวเดียวเนี่ยเอายังไงล่ะครับ ยังไงนี่ให้เจ็ดห้าหน่วยบนให้ห้าเด่นเจ็ดห้า เห็นไหมครับออกสามเจ็ดห้า อืม เอาสิครับนี่ โอ้เดี๋ยวมี มาครบสิบหน่วยล่างก็มีเจ็ดเก้า ด้วยนะครับเจ็ดเก้า นี่พระเจ้าช่วยเนี่ยมาครบล่างนี่นี่นี่ มีเจ็ดมีเก้าอ่า ออกสามเจ็ดห้า เห็นไหมครับนี่วันนี้ ส่วนงวด ที่สิบหกพฤศจิกานี่ที่ผ่านมาสดๆเนี่ยครับเดี๋ยว ครับนี่ งวดที่ผ่านมาครับออก สองสองสามบน ล่างสามสอง อันนี้เห็นไหมที่อาจารย์บอกว่าไอ้ตามเอาจริงๆเนี่ยคือสูตรเนี้ย เนี่ยกำลัง สุดยอดอยู่ครับ เนี่ย นี่อาจารย์บอกแล้วเล่นทั้งหมดเน้นวงกลมแต่ว่าออกสองสามนะครับสองสาม นี่มาครบล่างทางเลือกเนี่ยอาจารย์เน้นให้เลย สามสองสองสามเนี่ยแค่นี้เองครับเห็นไหม เนี่ยมาครบล่างเนี่ยออกสามสองนะครับเน้นๆเลย นะแล้วเดี๋ยวมีทีเด็ดให้ดูนี่ไม่มังกรหยกหน่วยล่างอาจารย์ดึงสองศูนย์ห้าก็ให้สามสองเลยนะ สามสองสามศูนย์สามห้ากันไว้ นี่ก็ชนสองล่างเห็นไหม อาจารย์ก็เน้นสามสองสองสามต้องกันครับต้องกลับหวยไม่งั้นตับแตก นี่นี่ก็ให้สิบล่างเห็นไหมครับ เน้นสามตัวเดียว เล่นสักหมื่นเป็นไงล่ะ แล้วได้เกือบล้านแล้วครับ ค่าครูแค่ข้าวพัน เนี่ยครับนี่เด่นล่างก็ให้สาม นี่ครับ เนี่ยสามสองสองสาม ครับเนี่ยอย่ามัวขี้เหนียวอย่ามัวโอ้เอลงเลยใจครับหวยกำลังเข้านะครับอาจารย์ ดีกว่าไปเล่นหุ้นหุ้นในชิบหายตอนนี้ครับตลาดหุ้นแดงแจ๋ แล้วก็ฝากธนาคารก็ให้เศษเงินเศษสตางค์ให้ท่านนะเอาเงินไปลงทุนค้าขายก็เดี๋ยวก็เจ๊งครับช่วงนี้มันไม่ดี มาลงทุนหวยกับอาจารย์แอดดีกว่า ช่วงนี้เลขหน้ากำลังเดินดีอยู่ ที่ผ่านมาเห็นไหมครับที่ผ่านมาเห็นไหม อาจารย์ไม่อยากพูดมากครับของพวกนี้มัน มันแค่ คำนวณของอนาคตแต่อาจารย์มั่นใจถึงได้ฟันแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ย โคตรคุ้มเลยถูกทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ถูกกันสามงวดแล้วเนี่ยหนึ่งห้าห้าหนึ่งเจ็ดเก้าเนี่ย วันนี้ก็ซัดเข้าไปอีกสามสองเนี่ย โอเคนะครับเออเดี๋ยวให้ให้ให้ดูตรงนี้ก่อน อ่าครับนี่นี่นี่คือการ ที่จะมาร่วมกันเป็น วี ไอ พี หนึ่งปี เก้าพัน บาทนะครับไม่แพงหรอก ได้เงินกันไปเป็นล้านๆนะครับ คุณจะต้อง เสี่ยงด้วยนะครับไม่ใช่ว่า ล้านเปอร์เซ็นต์ที่จะถูกครับแต่ว่าก็ถูกจริงๆนะหลายงวดแล้วเนี่ย ท่านไปลงทุนค้าขายระวังเจ๊ง เล่นหวยนี่ได้หลายเท่าทวีคูณนะครับ เล่นสักหมื่นตัวละหมื่นเนี่ยสามสองก็ เจ็ดแสนเข้าไปแล้วครับ เห็นไหม แล้วก็กี่งวดแล้วเนี่ยหนึ่งห้าก็ถูกเจ็ดเก้าก็ถูกสามสองก็ถูกงวดหน้านี่อาจารย์ทำแล้วครับมีมีสิทธิ์อีก คิดว่าจะต้องอยู่ในแนวเดิม สมัครกันเข้ามาครับอยากรวย นะครับอาจารย์พูดแค่นี้มาวัดดวงกันครับ ผิดถูกยังไงก็ขอไปล่วงหน้าแต่ที่เห็นเห็นอยู่นะครับเห็นไหม อาจารย์ทำให้ดู ที่มาคลายข้อข้องใจสำหรับท่านที่ ลังเลอยากจะเข้าแต่กลัวมันขี้โม้ เนี่ยครับติดตามดีๆแล้วก็งวดที่แล้วนี่ก็เข้ากระหึ่มทั้ง YouTube เลยครับ โพสต์ไปทาง Facebook ด้วยแล้วก็ลูกศิษย์ทุกคนที่ติดต่อได้อาจารย์ก็ส่งให้หมดนะครับ และขอย้ำว่า วี ไอ พี สามร้อยบาทยกเลิกครับไม่มีอีกแล้ว วี ไอ พี สองร้อยบาทก็ไม่ต้องโอนมาแล้วครับอาจารย์ยกเลิกหมดแล้ว เหลือ วี ไอ พี เก้าพัน เน้นๆนะครับอยากให้รวยกันเน้นๆเล่นหวยต้องใจนักเลงอย่าขี้เหนียว อย่าขี้โม้ครับไม่ต้องมาโม้ว่าเป็นใครมาจากไหน หรือว่าท่านยังไงให้แล้วท่านไม่เอาไม่เห็นว่ายังไงไม่รู้ครับ อาจารย์ยัดให้แล้วอาจารย์ประเคนให้แล้วท่านไม่เอาแต่ว่าดวง มา วี ไอ พี ดีกว่าครับ มาวัดดวงกับอาจารย์แอ๊ดคารามายครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สงสัยก็ย้อนดูวิดีโอนะครับ ยาวไปเดี๋ยวจะเป็นที่น่าเบื่อ ก็ติดตามดีๆนะครับ สวัสดีครับ โอนเงินมาบัญชีนี้แหละครับ บัญชี add ไลน์ดีมาก่อน S U P E R V I P A D D อ่า A D D This is my V I P foreigner สำหรับ the other country อ่า โอนเงิน send by Western Union อ่า three hundred U S D three hundred U S D นะครับ อ่า receiver S O M P O P S U N G K A E W สมภพสังแก้วครับ สมภพสังแก้ว ครับโอนเงินมาทางนี้ สมภพสังแก้ว Thailand Thailand นะครับ for one year one year V I P exclusive to be millionaire min min millionaire ใช่ไหม millionaire เชิญครับ โอเคครับ สวัสดีจริงๆวันนี้ โอเค กดติดตาม กดติดตามนะครับ เผื่อมีเลขเด็ดจะโพสต์ได้อีกครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ